ขณะนี้ห้องป 2/2 ของโรงเรียนชุมชนบ้านเพชรวันครู 2500 กำลังสอบนะคะ ทดสอบความสามารถทางด้านการอ่านและการเขียนของนักเรียนนะคะ ใครเสร็จแล้วนะคะก็สามารถทบทวนนะคะ สามารถทบทวนสรุตาวางกระดาษดีๆนะคะ ไม่ให้เพื่อนเห็นคำตอบของเรานะคะ ตั้งใจทำนะคะ อ่านนะคะ ทบทวนนะคะคำตอบว่าถูกต้องหรือไม่นะคะ ที่เราวงกลมไปถูกต้องหรือเปล่า อันนี้เป็นการทดสอบนะคะ การอ่านเข้าใจเนื้อเรื่องนะคะ นั่งดีๆค่ะ เวลานั่งเขียนหนังสือนั่งดีๆนะคะ ผู้ปกครองนะคะจะเห็นเรานะคะ ไม่ดูเพื่อนนะคะ ชิชยา กระดาษนะคะทำดีๆนะคะ ไม่เอามือเท้าศีรษะนะคะ